สวัสดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS นะครับ ตอนนี้เรากำลังใส่ หุ้มเบาะแบบสวมนะครับ อันนี้เป็นรถ ฮอนด้านะครับ Honda Mobilio นะครับ รถคันนี้ก็ยังไม่ถือว่าเก่านะครับ แต่ว่า มาใส่หุ้มเบาะเราทำแบบสวมนะครับทำไมจึงมาใส่หุ้มเบาะในเมื่อรถยังไม่เก่าเท่าไหร่นะครับ สาเหตุเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นเพราะอะไร อันนี้หุ้มเบาะเรากำลังใส่อยู่นะครับ สาเหตุเพราะอย่างนี้ครับ รถเนี่ยนะฮะ มีการทำเบาะมา อันนี้เบาะเนี่ยไม่ใช่มาจากโรงงานนะครับ แต่ว่าทาง ตัวแทนขายนะฮะหรือว่าเซลล์เนี่ยเขา ทำเบาะมาให้ หรือว่าให้เซลล์ทำให้นะครับ อันนี้หนังแท้นะครับ แต่ว่า ผสมหนังเทียม แต่ว่า หนังแท้นี่เกรดต่ำมากเลยนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เนี่ยใช้ไปปุ๊บเนี่ยนะฮะก็เนี่ยฮะมาเป็นสภาพเป็นอย่างนี้เลย อันนี้หนังแท้มีแค่นี้นะครับ มีแค่ตรงกลางหน่อยเดียว และข้างๆนี่เป็นหนังเทียม พอใช้ไปปุ๊บเนี่ยนะฮะหมดอายุนะครับหมดอายุก็จะมีลักษณะคืออย่างนี้ครับเนี่ยนะฮะเป็นแตกเขาเรียกแตกลายงานะครับ และถ้าหนังเทียมหมดอายุเนี่ยก็จะขอบแตกแบบนี้ ฉะนั้นหนังแท้นะฮะถ้าด้อยคุณภาพนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคันฉะนั้นอายุการใช้งานของเบาะนี่ก็เลยสั้นลงกว่าปกตินะครับนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนั้น นะฮะถ้าเราทำเบาะแบบยึดติดใหม่ก็ต้องลอกของเดิมออกก็ต้องเสียเวลากันนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบสวมเนี่ยนะฮะสวมนี่ผมกำลังทำอยู่นะครับ เราก็ สวมทับไปเลยไม่เสียเวลานะครับ นี่นะฮะ Mobilio นะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะก่อนตัดสินใจว่างานสวม ข้อดีคือยังไงนะฮะข้อดีคืองานเร็ว นะเราตัดตรงรุ่นนะครับ แต่ข้อก็มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือก็ไม่ถึง 100% นะฮะเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ สภาพนะฮะหนังแท้ที่มันหมดอายุนะครับ ก็เขาเรียกว่าแตกลายงาได้อย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่านี่หนังแท้เกรดต่ำนะครับ ถ้าเป็นเกรดศูนย์ทางโชว์รูมหรือบริษัทรถยนต์โรงงานประกอบออกมาก็จะอีกเกรดหนึ่งนะครับงั้นคนไม่เข้าใจก็เลยผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมาให้ดูนะครับ เนี่ยปีกแตกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ นี่อย่างนี้เลย หลังจากคันนี้นี่กำลังเข้ามาใส่นะฮะเราทำตัวสวมในข้างหลังนี่กำลังช่างกำลังสวมอยู่นะครับ นี่เสร็จแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่กำลังสวมอยู่นะครับ งานดูแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่านี่คือตัวสวมนะครับ แต่ก็ผมก็บอกว่ามีจุดยืดหยุ่นนิดนึงนะครับ แต่ของเรานี่ทน กล้ารับประกันปีกแตกการเย็บให้ถึง 3 ปีเลยนะฮะงานของ CARBRIGHT PRODUCTS นะครับนี่หนังหนานะฮะประกบอย่างนี้นะครับ หนังเราเนี่ยด้านในนี่อย่างนี้เห็นไหมฮะประกบด้วยผ้าทีคอร์ดหนัง1 มิลเต็มประกบฟองน้ำ5 มิลนะแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดข้างหลังรับแรงสลิป แล้วก็ด้ายที่เย็บเนี่ยนะครับนี่นะฮะด้ายไนลอนนะครับ สำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ว่ารถรุ่นไหนนะฮะเรา สามารถที่จะทำตัวสวมได้หมดนะครับ เร็วประหยัดเวลานะครับนะแล้วก็ใช้ทนทนนะครับ ไม่ต้องทิ้งรถนะมาที่ร้านรอรับได้เลยครับ ร้านเราอยู่ลาดพร้าว 124 แยก 9 นะครับนี่ครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ ติดต่อนะครับทาง ID Line นะฮะหรือว่าทาง Facebook นะฮะชื่อ CARBRIGHT PRODUCTS นะครับ CARBRIGHT PRODUCTS ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ID Line นะครับ 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ 0917099960 เดี๋ยวอันนี้เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณนะครับ